อ่ะคลิปนี้ขออธิบายไว้ก่อนเลยนะ club VENOM เนี่ยผมไม่รู้จักไม่เคยทักไม่เคยมีเรื่องไม่เคยไปยุ่งอะไรเลยแต่ว่าทำไมคนใน club VENOM มานั่งแซะหรือนินทาผมคือแล้วแบบมานั่งแซะผมในเวลาที่ timing มากอะตอนนั้นคนในสังกัดผมอยู่ในห้องนั้นพอดีมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่บางทีก็อยากจะตามเข้าไปเคลียร์ให้เข้าใจกันคือพูดขนาดนี้คล่องหรือเปล่ามีเงื่อนงำหรือเปล่า มีหลักฐานครับเดี๋ยวดูเลยมีหลักฐานเราไปชมเหตุการณ์กันเลย ตกลงคือยังไง
หาเรื่องผมแล้วเนี่ยคุณรู้ ใจ
อะไรหาเรื่องอะไร ก็พูดนินทาลับหลังไว้เองอะว่าต้องเอาแม่งให้หนัก
สรุป คุณพูด แบบอันนี้มากเลยผมงงมากเลยโอ้โหตายแล้ว
โอ้โห โหดูพูดโหตอแหลจัดดูพูดอ่ะงั้นมาดูมาฟังหลักฐานนี่อ่ะ
แม่งโอ้โหถึงขั้นทำลง YouTube เลยโอ้โห
พี่ว่าคลับไหนน่ากลัวสุดอะพี่เป็ดครับ
ใช่พี่ อย่าว่าจะทำลง YouTube ตอนเนี้ยหน้าเพจเต็มเลยเนี่ยมันเล่นผมอะ
ต้องเอาแม่งให้หนักอย่างเงี้ย
อ๋อชัดเปล่าอ่ะอีกรอบอ่ะ
ต้องเอาแม่งให้หนักอย่างเงี้ย
แรกบอก ครับทีนี้บอก อันนี้อะไรยังไงเนี่ยงงว่ะโอ้โคตรงงเลย
นี่ฟังเล่นละครนี่โนหนึ่งไอ้สัส
อ้าวก็คุณบอกคุณมีคลิปเสียงคุณเปิดมาเลยดีกว่า
ต้องเอาแม่งให้หนักอย่างเงี้ย
อย่ามาหาเรื่องคนนั้นคนนี้ไปทั่ว มันไม่หนุกหรอก
ฮะหาเรื่องเชี่ยอะไรวะคือมึงนินทากูมึงแซะกูแล้วมึงบอกว่ากูหาเรื่อง what คือเข้าห้องมาตอนแรกผมก็ไม่ได้เปิดด่าก่อนเลยนะผมก็แค่ถามว่าข้องอะไรหรือเปล่าที่พูดอย่างนั้นใส่ผมอะข้องอะไรหรือเปล่าที่พูดอย่างนั้นใส่ผมหาเรื่องอะไรก็มันพูดอย่างนั้นอะเป็นคนอื่นถ้าได้ยินแม่งก็ต้องเคลียร์เหมือนกันใช่ไหมคนดู
คุณมาหาเรื่องผมถึงที่อ่ะ
หาเรื่องถึงที่เหี้ยอะไรวะ กูเข้ามากูก็ยังไม่ได้ด่าเปิดด่าคำแรกกูเข้ามากูก็ถามดีๆว่าข้องอะไรกับกูหรือเปล่า แล้วได้ที่สำคัญแม่งคือพูดใส่กูอย่างนั้นอะ ต้องเอาให้หนักเนี่ยไอ้เหี้ยมันคล่องแล้วแหละอย่างเงี้ยคือเหมือนไส้กูหรืออะไรกูสักอย่างมีเงื่อนงำแล้วล่ะไอ้เหี้ย